เพชร เพชรหมดอีกแล้ว มันไม่เหลือเพชรให้สุ่มอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ
มาเติมร้านพวกเราสิ
ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate หกถึงเจ็ด ร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate เจ็ด และยังมีบริการกด gift map ต่างๆ rate เจ็ด นะคะ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate เจ็ด และบริการกด gift map All Star Tower Defense rate เจ็ด ด้วยค่ะ ร้าน Piggy Shop บริการกด gift map ต่างๆ rate เจ็ดถึงเก้า และบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี บวก pass rate หกถึงเจ็ด ทุกร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สำหรับใครนะครับที่เติมโค้ดไม่เป็นนั่นเองนะครับผมให้กด setting ขวาข้างล่างนะ เสร็จแล้วนะครับก็กรอกโค้ดนี้ลงไปนะครับผมได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับผมนี่โค้ดใหม่นะ เดี๋ยวที่เหลือนะครับจะปักไว้ให้ตรงปักหมุดนะครับผมก็ลองไป search ดูเอานะครับ ตรงคอมเมนต์นะ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในแบบ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาตอบคอมเมนต์ละกันอ่าเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับเราเคยมีเรื่องตอบคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปมีฮอกไปแล้วรอบนี้เราก็มีเช่นเดียวกันครับเนื่องจากคลิปโทกะกับมากะเนี่ยแน่นอนครับมันมีคนตีกันอยู่แล้วเนื่องจากสองตัวละครมันเป็นตัวละครหญิงทั้งคู่เนาะคนก็ต้องมีคนชอบแล้วต้องมีแบบคนไม่ชอบด้วยแล้วก็ยังมีคนที่คิดต่างด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเขาเรียกไงเทียบให้ดูแล้วกันนะครับอ่านี่คือคอมเมนต์นะครับที่พี่เอามานะซึ่งมันเป็นคอมเมนต์ที่แบบแน่นอนครับมันมีประโยชน์นะเพราะว่าพี่ไม่เคยทดลองเลยเกี่ยวกับโทกะนะครับก็คือโทกะเนี่ยเล่นปรับแบบ last นะครับกันครับตอนอัพเต็มเขาบอกอย่างนี้อ่ามันจะตีโดนทุกตัวดีกว่า strongest นะครับซึ่งตอนนั้นอะสมองพี่เลยคิดเลยปุ๊บเฮ้ยจริงเหรอวะเฮ้ยใช่เหรอวะแบบเฮ้ยไม่น่าใช่มั้งเออพี่ก็เลยแบบอืมต้องทดลองแล้วล่ะอันนี้น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้าโทกะวางแบบ last เนื่องจากพี่ไม่เคยมีความคิดเกี่ยวกับโทกะแบบวาง last เลยนะครับเพราะอะไรนะครับเนื่องจากเอ่อที่เราเล่นแล้วเราไม่วาง last เนื่องจากเราเล่นแบบคู่กับเนซึโกะเนาะอ่าเดี๋ยวเราบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมพี่เล่นแล้วพี่ไม่เคยปรับเนซึโกะแบบอื่นเลยนะครับอย่างแรกก็คือไม่ใช่เนซึโกะโทกะพูดผิดเอออย่างแรกก็คือทุกครั้งนะครับที่โทกะตีเนซึโกะจะตีทันทีครับอ่ะพอตีปุ๊บเนซึโกะก็ตีทันทีครับโทกะตีเนซึโกะตีเข้าใจใช่ปะก็คือมันจะมีการวางอย่างเงี้ยวางเนซึโกะใช่ไหมแล้ววงมันไปถึงตรงนู้นพอดีเป๊ะพอถึงโทกะตีปุ๊บมันก็จะตีทันทีอ่ะเนี่ยแหละครับความต่างพี่ก็เลยแบบอืมพี่ไม่เคยวางอย่างอื่นเลยพี่ติดจากการวางแบบ priority แบบ Strongest มากอ่ะ เดี๋ยวพี่บอกเฮ้ยเมื่อไหร่พี่จะเข้าประเด็นวะได้ได้เดี๋ยวเข้าแล้วเนี่ยตอนนั้นแหละก็มาดูกันว่ามันจะไม่หลุดจริงไหมนะครับอ่ะเหมือนพี่จะเห็นว่า เฮ้ยไม่หลุดว่ะเอ้ยของจริง มาดูกันว่าจะมีตัวหลุดไหม อ่ะตัวเดียวนะพี่จะลองตัวเดียวนะครับอ่ะจะดูกันว่ามันจะมีหลุดบ้างไหมและลองปรับแบบเขาเรียกไง strong เนาะ strongest อะว่ามันจะมีหลุดเช่นเดียวกันไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาลองเทียบ damage ด้วยนะเออ damage ด้วย damage แบบไหนก็คือแบบไอ จริงๆมันก็จะเทียบไม่ได้อะแบบตั้งแบบ last ทั้งหมดนะครับอ่าแล้วก็เทียบกันนะครับ ซึ่งพี่คิดว่ามันเทียบไม่ได้เนาะ damage อาจจะแบบต่างกันนิดอ่ะมีตัวหลุดครับ ตีไม่โดนนี่ครับนี่ก็หลุด หลุดเยอะนะ หลุดเยอะนะสามตัวละ หลุดเยอะนะ หลุดเยอะนะเออสี่แล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราลองปรับแบบ strongest นะครับ อันนี้คือเราก็แค่ทดลองแล้วเราก็สรุปจบแล้วนะ อัพเต็มมันก็ไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะไม่หลุดปรับเป็น strongest ก็หลุดเช่นเดียวกันเออมันไม่ต่างกันนะต้องบอกก่อน เพราะว่าโทกะเนี่ยเป็นตัวตัวหนึ่งที่มีระยะในการตีค่อนข้างแคบครับ การที่มันจะไม่หลุดอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเว้ยมันหลุดอยู่แล้วต่อให้ปรับเป็น strongest หรือแบบไหนก็ตามอ่ะมันก็หลุดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีหลุดไหมขออีกสัก หนึ่งถึงสอง wave นะครับ พี่มั่นใจว่า strongest เนี่ยตัวธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่หลุดครับแต่จะหลุดกับตัวที่วิ่งไวครับอ่ะ มีหลุดแน่ตัววิ่งไวอ่ะ เนี่ยเห็นไหมหลุดแล้วหนึ่งตัว อ่ะมันมีหลุดวิ่งไวหนึ่งตัวอันนี้พี่การันตีได้เลยว่า ตัวธรรมดาเนี่ยไม่หลุดแน่นอนครับสำหรับ strongest แต่วิ่งไวเนี่ยมันมาปุ๊บมันมีโอกาสหลุดเออ อ่ะเดี๋ยวเราก็ เคลียร์แล้วเนาะอืมแล้วก็เรื่องการวาง strongest ก็ทำไมถึงเราวางแล้วเราติดกันการวาง strongest ก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกครับเวลาเล่นเนซึโกะมันตีปุ๊บมอนมันเลือดลดครับพอเป็น strongest มอนมันแบบโทกะเห็นตัวไหนเลือดเยอะมันก็จะตีทันทีอ่ะประมาณนี้แล้วเราก็จะปรับ priority แบบ last นะครับแบบที่เขาต้องการนะแล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้เท่ากันไหมเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยโทกะเนี่ย จบที่ ไงจบที่สามสิบ wave เช่นเดียวกันเนาะเออ เราปรับเหมือนกันเลย นะครับอืม ซึ่งในความคิดพี่อะทำไมพี่ถึงคิดว่าการปรับแบบ last เนี่ยมัน เป็นอะไรที่แบบไม่ work นะอย่างแรกครับเวลาเราวางตรงเหลี่ยมครับ โทกะเนี่ยมันเป็นการตีอย่างนี้ใช่ไหมเออถ้าเราแบบ priority เป็น last ใช่ไหม มันก็จะตีแต่ตัวตรงนี้ครับ ซึ่งแล้วที่เหลือเอาไว้ทำไมนั่นแหละคือปัญหาของพี่เลยพี่เวลาพี่คิดพี่คิดอย่างนี้นะ พี่ก็แบบเอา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 งี้มันก็เหมือนตีแนวตรงอะดิในความคิดพี่อะแบบตีแนวตรงเป็นรูปทรงกลวยอะถ้าเป็นรูปทรงกลวยอะโอเคเลยอันนี้ไม่เถียง เวลามันวิ่งซ้อนมาอย่างเงี้ยอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเออเราเราจริงๆเราเทียบเทียบ damage ไม่ได้นะครับเพราะว่า damage ต่อรอบเนี้ยก็คือบางครั้งเนี่ยมีฮอกเนี่ยแม่งตี damage โดดไปนะครับ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะเออมันก็เลยแบบเทียบ damage ไม่ได้ไอ้ที่พี่เห็นพี่เอา โทกะกับมากะมาเทียบ damage อะเพราะอะไรแล้วหรือคลิปอื่นๆมาเทียบ damage เพราะอะไรเพราะว่าสองตัวนั้นมันคนละตัวกันครับพี่ก็เลยเอามาเทียบซึ่งมันก็จะมีผลต่อการฟาร์มไปด้วยนั่นเองนั่นแหละเออพี่เลยเอามาเทียบ ซึ่งถ้ามันเป็นตัวเดียวกันเนี่ยมันเทียบเรื่อง damage ไม่ได้นะอ่าต้องบอกไว้ก่อนถ้าเป็นตัวเดียวกันเนี่ยจะเทียบเรื่อง damage ไม่ได้นะครับอืม ซึ่งถ้าเป็นแบบตัวไม่เหมือนกันเนี่ยมันเทียบ damage ได้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าจะถึงกี่ wave ตอนเนี้ยมันก็ยี่สิบเจ็ดแล้ว จริงๆอ่ะสามสิบ wave ก็จบใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามสิบ wave มัน จะเหมือนกันเป๊ะเลยไหมถ้าสามสิบ wave แล้วหลุดก็คืออันเดียวกันระบบเดียวกันสรุปสุดท้ายปรับแบบไหนก็เหมือนกันอยู่ดีครับไม่ต่างกันเลยเออ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ มาดูมาดูมาดูอ่ะแล้วก็จะมีอีกสองคอมเมนต์นะครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวเราเอามาพูดแล้วกันนะครับ รอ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 จบก่อนใกล้จบละ โอเคจบก็คือไม่ถึงสามสิบ wave นะครับการปรับ Priority โทกะให้เป็นแบบ Strongest ดีที่สุดนะครับไม่ใช่แบบ Last พี่ไม่รู้นะว่าน้องไปเอาข้อมูลมาจากไหนหรือว่าน้องทดลองเองก็เคลียร์แล้วนะ น้องเคลียร์แล้วนะโอเคถ้าเห็นคอมเมนต์นี้พี่ไม่ได้โจมตีน้องนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้หลายๆคลิปโอเคเนาะก็ เรา get กันแล้วนะโอเคตามนั้นเดี๋ยวเราจะตัดมาอีกเรื่องนึงโอเคก็มาอีกสองคอมเมนต์นะครับที่เราหยิบขึ้นมาสองคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์เขาเรียกไงคอมเมนต์อยู่ในหมวดเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราหยิบขึ้นมาทั้งสองคอมเมนต์เลยนะครับ ผมลองเล่นแล้วนะ ทำไมมากะเนซึโกะผมหลุดก่อนโทกะเนซึโกะแล้วก็พิมพ์ห้าห้าห้า พี่ก็เลยแบบอืม สงสัย อ่าสงสัยเขาอาจจะวางผิดหรือเปล่าตอนแรกนะครับพี่ก็ลองคิดดูอ่ะ คอมเมนต์ที่สองก็มาอีกครับเขาบอกถ้า combo กับเนซึโกะผมว่าโทกะชนะอืมมันก็เลยยิ่งทำให้เป็นแบบว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ดูหรือเปล่าอ่า พี่ก็เลยแบบอืมเดี๋ยวมาทำให้ดูแล้วกันนะครับระหว่างโทกะกับมากะเดี๋ยวแบ่งเป็นสองจอคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับพี่ไม่ได้โจมตีนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ไม่ได้โจมตีทั้งสามคนนี้พี่ก็คือจะหยิบเข้ามาทั้งสามคนนะครับถ้าเห็นนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ เดี๋ยวคนไหนเม้นก่อนเดี๋ยวพี่เอาขึ้นมาปักหมุดไปให้นะครับผมเอ้ยไม่ได้ดิเพราะว่าคลิปนี้จะแจกโค้ดด้วยก็เลยไม่ได้นะอดอดไปนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปกดไลค์ให้ อ่ะก็เดี๋ยวจะไปเทียบกันนะครับอืมแต่แต่แต่เทียบกันเนี่ยก็คือจะเป็นโทกะเนซึโกะมากะเนซึโกะนะไม่ได้เป็นแบบ full team นะครับถ้า full team อันนี้พี่บอกเป็นงานส่วนตัวก่อนเลยก็คือพี่เคยทดลองแล้วครับมากะเป็นฝ่ายชนะนะเออแต่มันก็จะมีเรื่องเลเวลเนซึโกะด้วยที่มันต่างกันไม่กี่เวลอะเออพี่ก็เลยแบบ แต่มันต่างกันหลาย wave อยู่นะเออมันต่างกัน wave ดึงเลยนะเว้ยซึ่งเออนั่นแหละแล้ว damage ก็ต่างกันค่อนข้างเยอะด้วยระหว่างโทกะกับเนซึโกะแบบ full team นะพี่ก็อยากจะลองทำอยู่เหมือนกันแต่พี่รู้สึกว่า เออคงไม่ต้องซ้ำอะไรกับไอ้สองตัวนี้เยอะแล้วเออ เพราะว่าถ้าทำอีกเนี่ยคลิปนี้ก็แม่งล่อไม่ต่ำกว่ายี่สิบนาทีอ่ะเออพี่ก็เลยแบบเอออ่ะแค่นี้พอแล้วกันเอาโทกะกับมากะมาทดลองกันเพราะพี่ยังไม่เคยลองนะนะเอาเนซึโกะ มายืนกับไอ้สองตัวนี้ว่าใครมันจะเจ๋งกว่ากันนะครับผมไป อ่ะโอเคเราก็เข้ามาแล้วเนาะก็ จะเห็นนะครับการเรียงนะอ่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะ priority เอ่อแบบ มากะของพี่เนี่ยคือพี่วางมั่วนะเว้ยพี่แบบแบบ last บ้าง first บ้างนะครับอ่าส่วน เอ่อโทกะเนี่ยก็จะเป็นแบบ strongest หมดเลยนะครับส่วนเนซึโกะเนี่ย มากะเนี่ยพี่จะวางลึกอีกหนึ่งตัวนะครับส่วนเนซึโกะเนี่ยจะวางลึกแค่หนึ่ง หนึ่งตัวเนาะตรงซอกหินนะครับอ่าก็คือซอกหินมากะเนี่ยวางสองแต่ซอกหินโทกะเนี่ยวางแค่หนึ่งนะครับอ่าตอนนี้เราก็ตัด wave ให้มันเท่ากันแล้วสามสิบ wave นั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการวางมากะถ้าวางผิดนะครับ หรือวางไม่ดีอ่า จบก่อนแน่นอนครับอ่าอันนี้ต้องพูดเลย จบก่อนแน่นอนเพราะพี่ test สองรอบครับมากะมีรอบหนึ่งที่ไกลกว่านิดนึงแล้วก็มีรอบนี้เอ่อ ที่ เออไม่อยากจะบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเอาแล้วกันนะครับซึ่งแล้วก็มีอีกรอบนึงพี่เล่นหลายรอบมากสำหรับมากะ แพ้โทกะก็มีอ่าแพ้นี่ไม่ได้แพ้แค่แบบ damage นะแพ้ยัน wave เลยนะเว้ยแพ้แบบไปหลาย wave เหมือนกันนะครับเออประมาณ wave สอง wave ได้เลย ถ้าวางมากะไม่ดีซึ่งตอนนี้ยังหาแบบวิธีที่ดีที่สุดของมากะไม่ได้นะครับวิธีการวางนะอันนี้ก็ฝากดูกันนิดนึงนะวางกันดีๆนะครับผมไม่งั้นเนี่ยชิบหายนะครับสำหรับการวางมากะนั่นเองคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะเปิดปล่อยให้ดูไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวก็มาสรุปท้ายคลิปแบบเหมือนเดิมนะครับที่เราเคยสรุปอ่าเราก็ต้องบอกก่อนนะเรื่อง damage มันก็อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับโอเค ผมซึ่งแบบ ไม่คาดคิดเลยเว้ย ว่า ว่าแม่งจะเท่ากันครับเออคือสรุปคือแม่งเท่ากันหมดเลย <laughs> ทั้ง wave ทั้งเอ่อ damage ครับซึ่ง มันเป็นอะไรที่แบบ อืมนิดเดียวอะแต่เวลาตอนที่เราเล่นธรรมดามันอาจจะต่างกันดูเยอะเนาะเออแต่พอจับมาอย่างนี้ปุ๊บเอ้า แม่งไม่ต่างกันเฉย ก็ เดี๋ยวเราจะเปิด wave ให้ดูนะครับเผื่อใครไม่ได้ดูยันจบเนาะ เออก็เปิด wave ให้ดูแล้วก็เปิดเออเขาเรียกไง damage เนาะให้ดูนั่นเองนะครับผมซึ่ง damage ต้องบอกก่อนว่าเท่ากันเป๊ะเลยครับ อืม เท่ากันแบบเป๊ะมากอ่ะก็อันนี้คือฝั่งของน้อง โทกะแล้วกันฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งขวาเป็นน้องมากะนะครับ สามจุดแปด ทั้งคู่ครับ wave เดียวกันหลุด จุดเดียวกันเลยเว้ย ซึ่งตรงนี้อ่ะก็อย่างที่บอกครับว่าเรายังไม่เคยลองทดสอบอะไรอย่างนี้แต่ถ้า full team นะครับ พี่คิดว่ามากะน่าจะดีกว่านะครับไม่ต้องทดลองแล้วน่าจะจบแล้วกับคลิปมากะโทกะนะครับ เคลียร์กันไปสักทีเนาะเพราะว่าเท่าที่เป็นเล่นแล้วแล้วนะครับก็คือเวลาเล่นมากะเนี่ย มอนเนี่ยมันจะเคลียร์ง่ายมากๆเออเวลา wave หลังๆนะ wave หลังๆกับ wave แรกๆอ่ะรู้สึกว่าเคลียร์ง่ายมากเพราะมีเออร์วินในการ buff ครับมันเลยทำให้แบบมากะเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดูเก่งขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับโทกะแล้วเนาะซึ่งมันก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าใครจะเอาไปใช้แบบไหนเนาะเออก็ลองลองทดลองกันดูนะครับผม อ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ละกันคงไม่ได้ทดลองอะไรมากมายมากนักอีกแล้วก็ ถ้าพี่เบอร์เบอร์พูดซ้ำพูดวนก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากแบบง่วงนอนแล้วเออตอนนี้ไม่สบายหนักมากก็เลยแบบ เออสภาพนี้แหละวันนี้ก็ได้เมื่อวานก็ได้งด stream ไปก็ต้องกราบขอโทษด้วยไม่ได้ชี้แจงไม่ได้อะไรเลยคือแบบอืมนั่นแหละ เหนื่อยๆครับ ก็เลยว่าจะพักสักนิดนึง เดี๋ยวหายไข้ดีขึ้นเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้ามีประโยชน์ เดี๋ยวเราก็จะหยิบขึ้นมาทำคลิปอีกเหมือนเคยนั่นเองนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ บายจ้า เอ้ย เกือบลืม อย่าลืมนะ ไปเล่นกิจกรรมแจก figure นะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืม